ฮาตาโนะครับแนวรับ4คนมีเรียวยะโอกาวะมาสโตะโมริชิเกะซิโยชิวา
เป็นทางฝั่งของซัปโปโรในชุดขาวนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน ขนานเส้นขึ้นหน้าลูคัสให้ชนะได้เอาไปกักกับฟุกุมาริแล้วก็เสียบอลไปจังหวะนี้บอลมาอยู่ที่เดียโก้คนนี้ตัวเล็กนิดเดียว บอลมาสั้นๆที่ชนาธิป เล่นกับอาราโนะ ตะกะให้มาอาราโนะเกี่ยวไม่ติดชนาธิปได้บอล เปิดบอลออกมาทางซ้ายที่ลูคัสไม่มีอะไร ฟุกุมาริให้บอลมาโอ้แล้วลูกนี้ครับชนาธิปโดนทำฟาวล์
จังหวะนี้ครับต้องตัดฟาวล์ครับไอ้จังหวะนี้กระชากไปนะครับโดนตัดฟาวล์ลูกนี้ได้ฟาวล์
ลูคัสจี้เข้าไปแล้วให้มาที่ชนาธิปแปะคืนลูคัสเอาละ ยัดเข้าไปตรงกลางลูกนี้ติดครับโดนดักไว้เอาครับชนาธิปดึงจังหวะไว้แล้วให้มาที่ลูคัส ชนาธิปประคองอยู่ลูคัสให้ไปแล้วครับติดเครื่องฝากมาโคมาอิอาราโนะให้มาที่ชนาธิปโอ้แปะคือลูกนี้ต้องแก้ใหม่ครับทาคามิเนะ ชนาธิป เปิดลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนลูคัสได้บอลเอาครับลูคัส ไปมาให้ชนาธิป จะเปิดด้านขวานี่ยังไม่มีใครเติมครับให้สั้นๆมิยาสวะ อยู่ที่ทาคามิเนะคืนกลับไปฟุกุมาริชนาธิปทาคามิเนะอาราโนะมาชนาธิปบังให้ได้แต่ว่ายังมาไม่ได้ครับโดนดักไว้แต่บอลก็เอากลับมาเร็วครับชนาธิปอีกครั้งหนึ่งเอาครับชนาธิปเลือกออกขวาสั้นๆทานากาซิโตเกียวนี่ยืนกันแน่นจริงๆครับ ชนาธิปได้บอล ให้ทาคามิเนะ ลูคัสเข้าช่องชนาธิปไขว้สวยอาราโนะ มิยาสวะเลือกให้ชนาธิป มามันไปไม่ได้ต้องให้มาที่ฟุกุโมริยอมมาไม่ได้อีกแล้วครับแต่ยังมีตัวรองชนาธิปได้บอลชนาธิปเสียบอลไปเอาละครับมาดูกันต่อครับเกมจะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่าชนาธิปยังฝืนเล่นได้ชนาธิปแหวกมาโอ้ยแล้วก็โดนเตะด้านหลังครับได้ฟาวล์
ได้กระชากลากเลยสักเท่าไหร่ครับแต่ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเจอดิเอโก้ลิเวล่าเข้าจากข้างหลังทิพย์สงกสิน
โอ้ย
ลงไปนอนต้องดูกันว่าจะมีอาการบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ยกล้ามเนื้อ จับไปที่กล้ามเนื้ออีกแล้วโอ้โห ก่อนหน้านี้นี่ก็เจ้าตัวก็เคยมีปัญหาเรื่องของอาการกล้ามเนื้อตึงนะครับ
โอ้โหชนาธิปสงกสินครับโชคร้ายจริงๆครับวันนี้วิ่งไป3กิโลแล้วสปรินต์ไป2ครั้งครับ แล้วเกิดน่าจะเป็นอาการเดิมนะครับ
ครับ
กล้ามเนื้อตึงอีกแล้วครับ
มันน่าเป็นห่วงตรงนี้แหละครับว่าถ้าเป็นซ้ำที่เดิมเนี่ยครับมันก็เหมือนกับจะเป็นอาการเรื้อรังแล้ว
ก็น่าเสียดายครับวันนี้ลงเล่นไป30นาทีครับสำหรับชนาธิปสงกระสิน